ก็สิได้ประมาณหนึ่งหรือประมาณสองนิ้วหรือไก่ประมาณนี้ไม่หนึ่งเนาะเราจะได้ยินกระไก่ไกลไกลหลายประมาณนี่หาหาเหมือนก้อประมาณสองเมตรเนาะแต่ถ้าเขาบอกใส่ไม้มันก็พอได้ยินอยู่นะอ่าฮัลโหลมูทุบสบายดีมเพื่อนสวัสดีเมื่อวานเขาจะมามารีวิวกลัมไม้นะไมติดตั้งใส่ ตัวนี้จะเป็นบอดติดตั้งใส่ใส่ใส่มือถือเนาะที่เขาติดตั้งจะถ่ายวิดีโอเนาะก็คือเสียบใส่หูนี่หูนี่แบบนีน้เวลาเปิดก็เปิดจาปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มน้อหน,น่อยน,อยนะลำ,ด,ำ,ด,ำ,ด,ำดับกดก็จะมีไฟเขียวข,ข,ข,ขึ้นถือว่าได้ได้เรื่องนะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเมนนี่ตัวนี้ตัวสีติดอยู่กับเขาจะมีทีเนียบ คอเสือแล้วก linkage, บ็บอลเน็บใส่เสือใส่ยังก็แล้วแต่นะใสบบ่แล้วก็บอลปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนาะเขาก็เปิดอยู่นี่เบิ้งไฟขึ้นอยู่นี่ถือมันกับคอนเน็กหากันแล้วเวลาฮาวเอฟไฟมันก็จะมันกระพริบกับพลิบเนาะเห็นปะมันจะกระพริบไปลาวฮาวเอฟเนาะมันจะกระพริบแม่แม่แม่อวสัยใหม่เนี่ยส่วนตนัวน,นี้เวลา หมอดเขาก็จะกดกดกดค้างไว้ไฟมันก็จะหมอดจะมีฝาปิดตัวนี้ให้นอะอ่ะจ,จะแยกเป็นสองส่วนตัวนี้คือกันเวลาปิดเราก็กดค้างยาวๆไว้กดค้างไว้ไฟมันกระดับหมอดเนาะโอเคถ้าจะไปทดสอบบ้งเนาะยี่ห้อซูปเปอร์ super app ประมาณนี้นใช่สวยขยายขยายเสียงโซนผู้สืเสียงเบาๆหรือว่าอยู่ห่างๆจากมือถือเวลาถ่ายสวยได้สลุปได้ประมาณนึ่งนะมันก็สิได้ประมาณนึ่งนะประมาณสองนี้หรือไกลกระมาณน้อยห,หนึ่งเนาะเราจะได้ยินจากไกลไกลไหลายประมาณ นี่หาหาเหมอกอประมาณสองเมตรเนาะแต่ถ้าเขาเอาอบใส่ไม้มันก็มันก็ได้ยินอยู่มันก็แต่ว่าเวลาเขาอยู่ในอ่ารเอื่นเนี่ยบนเอาดอมันจะได้ยินคลอยนะถ้าเขาไปใส่ไม้สวยเนาะไปลงทดสอบผมแล้วยางเราเป็นคล้ายๆหน้าบ้านแต่ยินอยู่พอาะแต่ที่มีอยู่นี่ก็คลอยนะมันก็คือเขาใส่เขาอยู่ใกล้ๆประมาณนี้นะมันจะโอเคอยู่เอาจะไปทดสอบกันเลยเนาะ ตัวหับสัญญาณแมนเสียบใส่แมนเสียบใส่ใส่มือถือนี่ด้นะใส่ตูดมือถืออีกตัวหนึ่งเปิดแล้วติดน้ำข่อยคอชีตั้งไว้ใกล้ๆนีะตั้งใกล้ๆว่ามันสีหับสัญญาณก็ได้บ่ นี่เดียวไปก่อเสือเนาะบอกว่ามันสีไปย,ยินมาที่นี่ไม่ได้ก็สุดแล้วแตนะ่มีสองบอนเนะบอนนี้กะบอนซุปใส่คอนะ,อะลองมุกหลายๆมุกว่ามันแช่ได้บ่ถ้าชอบ